ไทยงวดนี้หนึ่งฟันที่ห้าค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้หนึ่งฟันที่ห้าค่ะ หนึ่งฟันที่ห้านะคะเดี๋ยวหนึ่งจะให้ตัวเน้นนะคะเดี๋ยวหนึ่งขอให้แคปตัวฟันก่อนรัฐบาลไทยงวดนี้ฟันที่ห้าค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ฟันที่ห้าค่ะใครใครได้ยินแล้วกดห้ามา ใครได้ยินแล้วกดห้ามาค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้ฟันที่ห้าค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ฟันที่ห้า รัฐบาลไทยงวดนี้ฟันที่ห้าค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้ฟันที่ห้ารัฐบาลไทยงวดนี้ฟันที่ห้าใครได้ยินแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนึ่งค่ะใครได้ยินแล้วกดห้าขึ้นมาให้หนึ่งนะคะรัฐบาลไทยงวดนี้ฟันที่ห้านะคะรัฐบาลไทยงวดนี้ฟันที่ห้านะ เดี๋ยวหนึ่งเข้าไปจุดธูปแป๊บหนึ่ง หนึ่งจะเข้าไปจุดธูปแป๊บหนึ่งหนึ่งจะเอาทุกคนเข้าไปด้วยกัน และหนึ่งจะได้ปล่อยรัฐบาลไทยทีเดียวนะคะใครรอได้คือรอนะคะ ห้าหมื่นสองพัน คนดูนะใครรอได้คือรอนะคะหนึ่งแจกแนวทางให้ฟรีไม่มีค่าน้ำใจนะจ๊ะ ส่วนคนที่อยากเข้ากลุ่มคนที่อยากเข้ากลุ่มรอแป๊บเดียวคนที่อยากเข้ากลุ่มกดเก้ามานะคะคนที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กดเก้ามานะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาจุดธูปขอพรกับตะไคร่กันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องหลังให้ทุกคนได้ดูก่อนนะคะอันนี้เป็นทวด ทวดเที่ยงนะคะ ทวดเที่ยงนะคะยันตะไคร่นี่ แล้วก็ เป็น ตะไคร่นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาจุดธูปขอพรกับตะไคร่กันธูปรัฐบาลไทยแล้วพิมพ์พร้อมมาหนึ่งจะไปเลขธูปรัฐบาลไทยแหละ นี่จริงเหรอ จริงเหรอ จะมาเบิ้ลเหรอ งวดที่แล้วเบิ้ลหนึ่งหนึ่งแปดแปดงวดนี้เอาเบิ้ลตัวนี้เลยเหรอ นั่นแน่ ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยพิมพ์พร้อมมาเลยพิมพ์พร้อมมาเลยแม่พิมพ์พร้อมมาเลยค่ะพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะ พิมพ์พร้อมมาเลย ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาค่ะ จิไปแล้ว จิไปที่ทูบแล้ว จิไปที่ทูบแล้วค่ะ หนูจะบอก สมมุตินะนะ คนที่เขาเออเอาพร้อมมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวขอพูดนิดเดียว สมมุติว่าเวลาคนที่เขาให้หวยอะ หนูถามเลยนิดเดียวลองลองมีทริคทริคในการคิดแบบง่ายๆทำยังไงก็ได้ให้คุณ จ่ายเงินออกไปโดยที่คุณได้ประโยชน์กลับเข้ามาในตัวคุณมากที่สุด หนึ่งจะบอกนะ รัฐบาลไทยที่หนึ่งให้งวดเนี้ย แม่ดูให้ดี หนูให้รัฐบาลไทยงวดนี้ห้าเจ็ดสอง รัฐบาลไทยงวดนี้หนูให้ห้าเจ็ดสอง แม่มาดูเลขทูปหนู ตอนนี้มีสี่ใจแล้วขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ลูกค้าเข้ากลุ่มไปก่อนของส่งตามทีหลังอ่ะดูเลขทูปค่ะ เจ็ด แล้วก็เจ็ดตรงกลางไม่รู้อะไรตีเป็นศูนย์แล้วกัน เลขทูปตีเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดหรือเจ็ดสองก็ได้หมดนะมันขึ้นเจ็ดเจ็ดตรงกลางไม่มีตัวเลขก็ตีเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เพราะฉะนั้นมันจะก็จะตรงกับรัฐบาลไทยที่หนูให้ จะตรงกับรัฐบาลไทยที่หนูให้เลย เลขทูปมันเป็นเจ็ด หนึ่งไม่รู้ว่าลูกค้ามองเป็นอะไรนะแต่หนึ่งไม่มองตรงกลางไม่ออกอะแต่มันไม่ขึ้นอะไม่ขึ้นตรงกลางหนึ่งเลยคิดว่าตาไข่น่าจะให้เป็นเจ็ดศูนย์หรือเจ็ดสอง หรือเจ็ดเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าว่าเจ็ดแปดเจ็ด จริงเหรอมาเจ็ดแปดเจ็ดหามไปเลยเจ็ดแปดเจ็ด ออกเลยเจ็ดแปดเจ็ดสามตัวตรงๆโหโหลูกค้าเอ๋ยสองหมื่นกว่าคน ใครได้ไปแล้วแล้วบอกว่าไม่ได้ซื้อนะคะหนึ่งจะตีดากนะคะสองหมื่นกว่าคนดูอยู่อะ ต้องซื้อนะคะเห็นแล้วต้องซื้อนะคะเห็นแล้วไม่ซื้อนี่คือไม่มีดวงนะคะ เห็นแล้วไม่ซื้อนี่คือต้องตีตัวเองก่อนเลยค่ะอันดับแรกซื้อมากซื้อน้อยก็ควรจะซื้อเอาไว้ค่ะ ซื้อมากซื้อน้อยซื้อไว้เถอะแม่ซื้อติดเอาไว้ลอตเตอรี่ใบสองใบซื้อติดเอาไว้พอได้ลุ้น พอได้ลุ้นไม่ชอบเล่นก็ลองเล่นดูค่ะ หนึ่งขอบารมีปี่เซียะบารมีตาไข่บารมีทวดเที่ยงนะคะขอให้ทุกท่านที่ดูไลฟ์สดหนูอยู่ได้ถูกหวยกับหนูไม่ว่าจะเป็นฮานอยวันนี้หรือรัฐบาลงวดนี้นะคะขอให้ทุกท่านหมดหนี้หมดสินมีเงินมีทองไหลมาเทมาคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะได้เงินจากตรงนี้ไปลูกค้าก็เจียดเงินไปทำบุญเนาะทำบุญคนละบาทห้าบาทสิบบาทนะคะลูกค้าสะสมบุญให้กับตัวเองนะคะการที่เราทำบุญเยอะทำบุญมากทำให้เรามีบุญบารมีมากเวลาเราหยิบจับอะไรหรือหรือทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างนะคะแต่ก่อนจะทำบุญอย่าลืมทำกับพ่อกับแม่ก่อนนะคะ ถูกหวยนี่หือพาพ่อแม่พาพ่อกับแม่ไปกินหมูกระทะลูกค้าเอ้ยจวดถูกอีกสามงวดสี่งวดติด จริงๆ เลขทูปนี่ตีไปได้ก็เจ็ดห้าเจ็ดแปดมาได้มาได้แน่นอน
ก็เป็น
มาได้แน่นอนเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปดมาได้ใครเจอลอตเตอรี่กวาดกวาดแม่ กวาด โอ้ กันยาปีที่แล้วหนึ่งก็ถูกเจ็ดแปดเจ็ด แปดเจ็ดกันยาปีที่แล้วหนึ่งก็ถูกมีรีวิวอยู่หน้าเพจ พี่อ้อมดูแล้ว หนูเพิ่งจะดูเนี่ยหนูเพิ่งจะเห็น ปีที่แล้วก็ถูกเหมือนกันเนี่ยมานั่งนึกอยู่สองศูนย์ตัวเองก็ถูก เจ็ดแปดเจ็ดงวดงวดนี้ถูกอีกเจ็ดแปดเจ็ดให้มันมาเลย มาเถอะอะไรโต๊ดก็ได้ อันแน่ๆแม่ อืม เอาจริงๆอะ หนึ่งไม่อยากให้เขามาอั้นหวยหนึ่งเลยนะมันมันเสียโอกาสมากเลยนะ คือการที่เขาอั้นหนึ่งอะมันเสียโอกาสมากแบบมากๆอะ งวดนี้นะมันจะมัน มันมีโหงวดนี้เจ็ดมาแน่นอน แน่นอนเลยเนี่ยเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์เนี่ยมาได้เลยเนี่ย เพราะว่า เพราะว่ามัน ใช่น้อยออกเลขทูปที่หนึ่งบอกเลยค่ะแต่ตามต่อตามต่อนอยปกติแล้วก็นอยวีตามต่อนอยปกติแล้วก็นอยวีนอยปกติตามต่อนะคะนอยวีตามต่อ